หนุ่มคงกระพัน ฮ่อ ไพศาลเปิดนิมิตแก้กรรม วินัย ไกรบุตร ผ่านรายการ คุยคุยคน หลังป่วยเป็นโรคตุ่มน้ำพองล่าสุดพบเจ้ากรรมคนที่ 6 แล้วหลังต้องตามหาให้ครบทั้ง 7 คน เรียกว่าคงไม่มีใครไม่รู้จักอดีตนักแสดงชื่อดังอย่าง เมฆวินัย ไกรบุตร และเป็นที่ทราบกันดีว่าเขาได้ป่วยเป็นโรคตุ่มน้ำพองมานานกว่า 4 ปีโดยทางเมฆวินัยได้พยายามหาทางรักษาตัวมาอย่างทุกวิธีแต่อาการก็ยังไม่ดีขึ้น ล่าสุดหนุ่มคงกระพันได้ให้อาจารย์ไพศาลเปิดนิมิตเพื่อแก้กรรมให้วินัย ไกรบุตรที่ป่วยเป็นโรคตุ่มน้ำพองซึ่งพบว่าวินัย ไกรบุตรมีเจ้ากรรม 7 คนที่ต้องทำการแก้กรรม โดยลำดับที่ 1-5 ได้สิ้นไปแล้วและได้แก้กรรมไปแล้วนั้น ล่าสุดการค้นหาเจ้ากรรมคนที่ 6 ได้เริ่มอีกครั้ง โดยสำหรับเจ้ากรรมลำดับ 1-5 นั้นสิ้นไปหมดแล้วทางภรรยาได้ทำพิธีแก้กรรมในหลายวัดดังที่อาจารย์ไพศาลนิมิตอาทิที่วัดป่าเลไลสุพรรณบุรี หนุ่มคงกระพันผู้ผลิตรายการคุยคุยคนเปิดเผยว่าผมได้เจ้ากรรมมาอีก2 คนแล้วผมก็ไม่เหนื่อยนะผมอยากไปคนที่จะไปหาชื่อสกุลเดียวกันนี้มี8 คนซ้ำกันเป็นเรื่องของความตั้งใจต้องไปตามที่อยู่ที่อาจารย์ให้มาผมไม่อยากให้ผู้ชมงมงายหรือต้องเชื่อเรื่องนี้แต่การหาเคสมาเสนอก็ต้องน่าสนใจเราทำด้วยเจตนาดีจริงๆทางด้านเมฆวินัยได้กล่าวว่าของอะไรที่หาดูยากแล้วเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าไม่ผิดหวังมีคนมาให้ผมทดลองยามากๆเป็นหมื่นๆรายแต่ตรงนี้เราอยากทำแบบนี้ก่อนอยากขอบคุณทุกคนที่ยื่นมือช่วยผมมาผ่านทางภรรยาผมการเดินทางไปหาเจ้ากรรมคนที่ 6 เริ่มที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งย่านตลิ่งชันซอยพาณิชทนโดยการตามหาที่อยู่ชายคนหนึ่งตามชื่อที่อยู่ที่ได้มาห่างไปรษณีย์ตลิ่งชันไป 7 กิโลเมตรเมื่อถึงบ้านเลขที่ดังกล่าวที่ได้มาผู้อาศัยในบ้านดังกล่าวบอกว่ามีคนชื่อนพดลจันทรเป็นข้าราชการจริงแต่เขาไม่ได้อยู่ที่นี้10 กว่าปีแล้วจากนั้นได้มีการขอเบอร์คุณนพดละมาติดต่อแก้กรรมต่อไป